ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ผมปาดโท มาเบิ่งแก้วมังกรพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ เส้น
กันจ้า
ภูกระดึงครับพี่น้องครับนะครับปาดแก้วมังกรจะไหนมันก็ถือแท้4โลร้อย5โลร้อยปะนะ10โลร้อยก็มี ปาดโท โอ้มีให้ชิมด้วยเหรอลูกโอ้ขอบคุณค่ะโอ้น่ารักมากเลย
หวานดีหวานดี
ปาดโท
นู่นนี่10 โลร้อย ร้อยนะมันเบิด
10โลร้อยปะเนี่ย
จ้า
ที่
ห้าคิงแล้วก็มองนี่
ปาดโถคือโพดได้ปะ ว่าไงลูก เอาไหม เอาไหมหนูเอาไหม
5 โล
เออเดี๋ยวพ่อซื้อให้นะคะ
อันนี้4 โลร้อยนั้น5 โลก็ลูก
บาสพี่น้องครับแก้วมังกรล้วนๆครับพี่น้องทางเส้นนี่ อันนี้ปลูกเองบ่ครับ
อันนี้รับมาจ้า
อ๋อรับมาผู้ใดโยนให้ครับ
อันผู้คนหนึ่งโยนมาคนหนึ่งรับเอา อันนี้3 โล
เอาละครับพี่น้องครับ
จ้า
คุณพี่เพิ่นว่าเพิ่นรับมาขายต่อครับ
4 โลเอาถุงมาลูก
ผมขับรถผ่านมาหัด
สองถุงครับ
มันเป็นสวนอยู่นั่นอันเดียวกันบ่ครับแนวนี้เนาะ
จ้าส่วนของเพิ่นทั้งพุ่นละทั้งหอยเดือพุ่นละ
ครับผม
พวกนี้บ่มีให้แก้วหรอกรถคนจนเนาะ
ครับ 4โลร้อยครับพี่น้องครับนี่ครับชุดนี้ ตัวนี้5โลร้อยครับ
จ้า
10โลร้อยนี่ครับนี่หน่วยซับนี่ครับพี่น้องนี่
จ้าแต่ว่าหวานที่เก่า
เพิ่นให้ซิมเดี๋ยวสิซิมเบิ่งพี่น้องครับ เจ้าซิมแม่นบ่
เอาถุงมาอีกนะ
หวาน เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปกาฬสินธุ์ไปหาลูกชายอยู่เดี๋ยวซื้อไปฝาก ซื้อไปต้อนทั้งหมดก่อนพี่น้อง
อีกถุงนึง
โอ้หลายมีแต่แนวเดียวเลยครับท่านนี่เนาะ
ต้องเหมาไปฝากจ้า
จ้าโอ
เหมาไปฝาก้เลย
อันนี้ก็ราคาเดียวกันเบิดเนาะครับเนาะ
ทางโน้น จ้า3 4 5เหมือนกัน
4โลร้อย4โลร้อย5โลร้อยแตงไทยก็มีเนาะครับเนาะ
โลเลยโลเลย้
โอ แตงไทยนี่ เฮ็ดของหวานนะบ่ครับนี่
จ้า
ครับผม
จ้า
โอ้ทางนั้นแม่ค้าว่ามีฮอตหน่อไม้ดองครับ
หน่อไม้ถุง
ปื๊ดโธ่
จ้า
กองเจ้งเพ่งพี่น้องครับแก้วมังกรของแท้
บอกจังหวัด
มีแต่อันหวานๆเนาะแม่ค้าเนาะ
จ้ามีแต่บานๆจ้า
ครับผมปาดอันนั้นเฮ็ดหน่อไม้บ่ครับตอนนั้นสบายดีครับ
จ้า
ปาด
ตามหน่อไม้ดองอย่างนี้แหละนะเฮาทำแล้วก็
หน่อไม้ขวดเนาะแม่เนาะ
จ้าหน่อไม้ขวด ที่ละ
เอาไปซุปเอาไปอันออม
เอาไป
เอาไปแกงได้เบิดครับ
แกงเอาไปแก้ว
หน่อไม้คุณแม่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลยนะครับ
จ้าอันนี้ก็ไม่
ปาดหน่อมันบ่แม่อยู่มือนั่น
จ้าอันนี้มันขอมันเฮากับปาดออกมันแก้เฮากับบ่เอาเฮากับแต่อ่อนๆจ้า
ปื๊ด โอ้หน่อใหญ่ปานนี้ตินี่ ปื๊ดโธ่ อันนั้นจักหน่อครับแม่กองอยู่พุ่นอยู่นั่น
อันอยู่นี่หานอติ
ห้าหน่อ
สี่หานอ
ปื๊ดโธ่
หานอละจ้า
งามงามงามครับพี่น้องครับบาดนี้
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเนาะ
จ้ามีตลอดฮอดบักขามหวาน
บักขามหวานก็มีขายอยู่นี่ตลอดเนาะแม่เนาะ
จ้าขายอยู่นี่ตลอดจ้า
ฝนฮ้อนหนาวอยู่นี่ตลอดเนาะแม่เนาะ
จ้าฝนฮอดหนาวอยู่นี่
ครับผม อันนี้ครับ สิเป็นชุมชนน้อยของเพิ่นเนาะครับเนาะทางนี้เนาะครับเนาะ อันนี้เบิดแล้วเนาะครับเนาะทางนี้ อ๋อครับผมทางนี้เบิดแล้วครับคุณแม่สิได้เก็บของเมื่อบ้านแล้วเนาะแม่เนาะ
เก็บของมาบ้านแล้ว
ครับผม อัน
พร้อมใช้กันแล้วนี่เหลือ
นี้ยังอยู่เนาะตัวนี้เนาะโอ
ยังน้อย้เดียว
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
เมื่อนี่ก็จะไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้สุมหอยเพราะว่าของเบิดแล้ว
อ๋อครับผมนี่เนาะหน่อไม้นี่เนาะ
จ้าหน่อไม้
หาในป่าเลยบ่ครับ
หาในป่าเพิ่นในภูพุ่นแล้วภูพุ่นน่ะภูเดียว้เห็นอยู่พุ่น
ไป โอ หน่อไม้ธรรมชาติ
จ้าหน่อไม้ไรหน่อไม้ฮวกหน่อไม้
ครับผม
ขึ้นไปภูพุ่นแล้วเนี่ยภูเดียวเห็น
ครับครับนึกว่าผมนึกว่าแม่นนั่นปลูกไว้
บ่
ไปหาเอาธรรมชาติแล้วนะครับเนาะ
ไปเอา ธรรมชาติหา
มีเห็ดบ่ครับย่ำนี่
นี่นั่นแหล้วไปพ่อเฮ็ดก็เอาพ่อหน่อไม้ก็เอาแล้ว
พ่อยังเอานั่นเนาะครับเนาะ
เอาเบิดพ่อยังเอาเบิด
โอ้เพื่อเสียมาขายหน้าทางสิเนาะครับเนาะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ป้าดโถเดี๋ยวผมไปเอาแก้วมังกรก็ได้ครับเด้อ
จ้า
นี่แก้วมังกรทางนี้เพิ่นว่า4 โล 100 5 โล 100เลี้ยงกันหลายไส้
5 โลร้อย ปีกายนี่ขาย
หลายล้านพี่น้องครับ
กายนี่ขายบักขามหวานรถอันหมอลำแพ้วเผาเพิ่นมาจอดเพิ่นยังเอาพวกสัตว์ไปอันนี้พุ่นไปทงเปียก้
โอ ครับผม เนี่ยคักเลยหมอลำเพี้ยวเผากับพานมาเสียนนี่เพิ่นว่า
เสียนี่กับมาลงซื้อกัน
ครับ จะลอยกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับพานมาเสียนนี่เกินครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยงามงามงามแม่เอ้ย เนาะหวานจ่อยๆเลยผมซิมฟังกัน แก้วมังกรสวยๆบักแตงไทยกับมิตรหน่วยงามๆพี่น้องเอ้ย ป้าดโถ ผู้ขายก็งามๆครับนั่งยิ้มแป้นอยู่ครับพี่น้องครับ
อยู่งามจ้ะผู้ขาวผู้ขายกะหวาน
เนี่ย นานผู้ขายก็หวานว่าซั่นว่า <laughs> ผู้ขายนี่ก็หวานครับแต่ว่า
กะหวานแก้ว
มาขายผู้เดียวเพราะว่า อัน ภาษาบามีเพิ่นบ่มาเพิ่นก็เลยหวานอยู่ผู้เดียวนะครับเนาะคันภาษาบามีมาเว้าจังซี่บ่ได้เด้อเอ้ยเนาะ
แมน
ครับผมเอาลูกค้ามาแล้ว
เอาเสียงไว้แล้ว
เอาเสียงมาแล้ว ลูกค้ามาแล้วเชิญครับเชิญครับ นี่
สั่นตัว
ปัดติโถมาลู่ถูถังมาลังนางถูได้แล้วบ่เจ้า
อันนั้นแล้วมาไหมเจ้าน่ะ
โอ้ยังแต่ผมเตี่ยผมสิเอานี่แหละเนี่ยผมมักจังซี่ไหม
เอาถุงหาร้อยๆเนาะ
จ้า
เอาจากถุงจ้า
ถุงละจักโลนี่
อันนี้ถุงละอัน4 โล ก็เอา4 โลร้อยอันนี้หาโลร้อยนี่ได้บอกเต็มส่วนกูนะ
อ๋อ เจ้ พอผมเสียไปตอนผู้เฒ่า
จ้าพอดีเลยกิน
เอาถุงนึงครับแม่
จ้าถุงใหญ่หลายกินบ่เบิดอันลูกใหญ่หลายผู้เฒ่ากินพอดี
นี่ โอ้ยลูกสาวเพิ่นบางแน่ซอยกันดีดี
ลูกสาวปิดเทอมมาซอยแน่
จ้า ถ้าพี่น้องได้ผู้ใดผ่านเส้นนี้นะครับแวะลงซื้อได้นะครับสำหรับแฟนคลับ FC จันร้อยนะครับผู้ใดผ่านเส้นนี้นี่คือ ถนนที่จะไป หนองหิน นะครับ
จากหนองหินไปภูกระดึง
จากหนองหินไปภูกระดึงเนาะแม่เนาะนี่ครับพี่น้องครับเป็นเส้น น้อยๆเส้นนี้ผู้ใดผ่านมาปุ๊บสิเห็นปั๊บเลยครับนี่ครับอำเภอหนองหินนี่ตรงไปข้างหน้า ฝั่งทางนี้แล้วก็ ทางหลังจากเราก็สิเป็นภูกระดึงนะครับ แหมแก้ว ครับแม่ครับจังไดผู้ใดมาอุดหนุนแม่ค้าริมทางให้คุณแม่ในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า
มีครบทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้ามีทุกอย่าง
แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะแม่เนาะ
ตามฤดูกาลเขาจะน้อยกับบักขามบานบักขามแช่ออกแช่อิ่มออกมา
ครับ ครับผม
จ้า
ผลไม้ตามฤดูกาลคุณแม่ว่าช่วงนี้แก้วมังกรหลาย นะครับเนาะ
จ้า
หน่อไม้ก็มีเนาะช่วงนี้เนาะแม่เนาะ
หน่อไม้กับจะง่อยกับหน่อไม้ต้มหน่อไม้ผงเขาก็มี
ครับ อีกจักหน้อยนี่ก็มีครบเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ช่วงนี้คือหลักๆก็คือแก้วมังกร กับแตงไทย
แตงไทย
เนาะนี่ แตงไทยนี่เฮ็ดของหวานนี่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง10โลร้อยนี่คือแตงไทยแม่นบ่ครับ
แก้วก็มีจ้ารุ่น10แต่มันหมดแล้ว
อ๋อ
รุ่น 10โลมันก็จะเป็นหมากหมากน้อยหมากดอกมันจังจะ
หมากหวานๆว่าคั่นเนาะผมซิมเบิ่งว่าเนาะอ๋อ
หวาน ทั้งหวานอ่ะ แต่ว่า
ครับ
มันก็จะ10โลร้อยกินได้หวานเหมือนกัน
คือหน่วยประมาณส่ำนี้10โลน้อยเนาะ
จ้าแมน
คัน5โลร้อยก็สิประมาณน้อยๆจังซี่เนาะครับเนาะ
จ้า ใช่
แบบว่าคัดแยกคือหน่วย
10 โลร้อยก็ขายมันขายออกเร็ว
10โลร้อยขายง่ายกว่าเนาะครับเนาะ
ส่วนมากเพิ่นก็ จ้า
โอเค
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไปมันแกะเป็นโล
ครับผม ส่วนแตงไทยเขาก็ขายเป็นกิโลกันเนาะครับเนาะ
5โลร้อย
5โลร้อยแตงไทย5โลร้อยก็โลละ20 บาท
5โลร้อยถูกโลร้อย
ขอบคุณหลายๆข้อมูลนะครับนี่เอาฝากเด้อพี่น้องเด้อ
จะตื้มก็แถม
ฝากแฟนคลับ FC ผู้ใดอยากมาชิมมาแวะนะครับคุณแม่เพิ่นได้ชิมฟรีอยู่นี่ นะครับแล้วก็อุดหนุนเพิ่นไปนะครับผมหลายขนาดพี่น้องช่วงนี้แก้วมังกร งามงาม นะครับ
รถให้แล้วเด้อ
ใส่ละของลูกได้หรอพ่อแม่
คุณน่ะอยู่คุณน่ะ
โอ้เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน
อ่า ครับ
ของเจ้าจ่ายแล้วพ่อ
จ้า300เพิ่นจ่ายแล้ว
ของข่อย
แกเขาบอกอีกถุงเสียเปรียบกันเด้
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะจ้า
ของผมเสียไปอันต้อนพี่น้องเนาะครับ
จ้า มาหนามาแม่เลยได้เล้
ครับผมโอ
ย
แก้วมังกรหลายพี่น้องเอ้ยนะครับแซ่บๆหลายๆ
จ้า
หน่วยบักตึงๆงามๆเลย
มันจะถูกไง จ้า
นี่ครับอันนี้5โลร้อยบางหันนะครับ
จ้านั่นแหละเก้าโล
อันนี้4โลร้อยเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นเอา4โลร้อยแล้วเพิ่น
ต่างกันอยู่หน่อยนึงครับพี่น้องครับหน่วย
จ้าหน่อยนึง
สังเกตใน4โลร้อยโอ้อันนี้5โลร้อยอันนี้4 โลร้อย
จ้านี่สี่จ้า
สีสันนี่งามขนาดเลย หรือมันเป็นน้ำขนมบ่ขนมแดงงาม
จ้า เออเป็นน้ำหอม
เป็นน้ำหอมเป็นน้ำหอมหอมงามเหลือเกิน
เออ
เป็นไงเด็กๆกินหรือยังกินก่อนค่อยขึ้นรถ กินก่อนกินก่อนนั่นเห็นบ่ เต็มปากแล้วทั้งนั้นแซ่บหลายอ่ะ กินก่อนค่อยขึ้นรถ กองนี่ เท่าไหร่แม่ตัวนี้
นั่น3โลร้อย
อ๋อตัวนี้3โลร้อยพี่น้องครับ
จ้า
หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง
3 โลร้อยกับเพิ่นก็เอาดีอยู่ก็เหลือหน่อย3 โลร้อยกับ10 โลร้อยแต่เขาขึ้นกรุงเทพ
ครับผม เอาไปกรุงเทพเนาะแม่เนาะ
จ้าในเห็นมาหาเข่งมื้อนี่ เอามาส่งเพิ่น
โอ้กันไปขายบ้านเฮาก็สิขายได้อยู่เนาะ
เขาเอาไปขายหั่นล่ะทางกรุงเทพนะ
นี่5 โล 100ไปขายบ้านเฮาสิได้อยู่นี่
เพิ่นว่าเพิ่นขายหน่วยละ10 บาทเพิ่นว่า
ขายเป็นหน่วยอะครับ
จ้า
หน่วยละ10 บาท ห้วย5 โล 100มันก็สิได้หลายหน่วยอยู่เด้เนาะ
โอ้ได้บักหลายหน่วยนะ
เอาแต่ส่วนมากสิเป็นของฝากของต้อนเนาะครับเนาะ
จ้าไปฝากพี่น้อง
ส่วนเอาไปขายต่อก็มีเนาะครับยกเป็นเข่งเป็นเข่งเลย อ่ะนี่แหละครับตลาด
จ้า
นะครับตลาดผลไม้นะครับ เส้น ภูกระดึงหนองหินนะครับพี่น้องครับผู้ใดผ่านไปอย่าลืมนะครับเด้อผ่านมาแถวนี้ผ่านไปผ่านมาแวะนะครับอุดหนุน แม่ค้านะครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้ก็แตงไทย แก้วมังกรหลายขนาดพี่น้องเลยนะครับบ่ต้องห่วงเลย5 โล 100 10 โล 100 6 โล 100 3 โล 100 4 โล 100มีครบทุกอย่างครับ นี่ครับรถแล่นบ่ขาดสายครับเส้นนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจัดร้อยสิขึ้นรถแล้วไปแล้วครับพี่น้องบาดนี้นะครับ กลับสู่ขอนแก่นแล้ว ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับผมร่ำรวยครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับไปพี่น้องครับ กลับขอนแก่นเน่าลุย ไปท่านเน่า ออกเดินทางพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับหลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวครับ ขอบคุณแม่ค้าอีกเท่านึงครับผม